เปิดแชทผู้กำกับโจ้มีนอมินีซุกเงิน สองร้อยสามสิบ ล้านเงินมาจากไหน
ประเด็นของผู้กำกับโจ้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าได้มีการขุดแชทของผู้กำกับโจ้นะคะ ในอดีตที่เคยคุยกับสาวเมย์นะคะ เป็นการบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีเงินนะคะที่ซุกเอาไว้ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้คุณเมย์เนี่ยแบบหมดหน้าตักเลย
เป็นประเด็นโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างมากนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังติดตามสำหรับประเด็นของพันตำรวจเอกทิติสันผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์หรือว่าผู้กำกับโจ้นะคะ ที่ได้ทำการก่อเหตุทำร้ายร่างกายโดยการทรมานนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกเงินจำนวน สองล้านบาท จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ ซึ่งผู้กำกับโจ้นะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีข่าวกับดาราสาวเมพิชชนาธถึงขั้นเคยขอแต่งงานกันมาแล้วนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เลิกลากันไป จบกันแบบไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ แถมวีรกรรมของผู้กำกับโจ้นั้นทำเอาสาวเมเข็ดไปอีกนานค่ะ หลังจากที่ได้สืบทราบนะคะว่าผู้กำกับโจ้นั้นมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ในช่วงที่มีข่าวในตอนนั้นเนี่ยสาวเมย์เคยออกมาโพสต์แชทที่ผู้กำกับโจ้โชว์ป๋าอวดเงินที่แอบซุกเอาไว้หลายร้อยล้านนะคะ โดยในแชทเนี่ยระบุว่าถ้าโจ้ไม่รวยจริง แน่จริงเลิกยุ่งกับจุดๆๆเลิกยุ่งกับหมาและไม่เล่นหนังเรื่องนี้ โจ้มีเงินอยู่กับพี่จุดๆๆนอมินีอยู่ สองร้อยสามสิบ ล้าน โจ้ให้เมย์หมดเลย กล้าเปล่า จะเอาเงินสดมากองต่อหน้าเลย ผมกล้าให้เมย์หมดตัวเลย เงินเก็บผมทั้งหมดที่อยู่กับพี่จุดๆๆบ้านสองหลัง รถทุกคันที่เป็นเงินสด กล้ารับหรือเปล่า ถ้าแน่จริง ผมเป็นตำรวจข้าราชการ ไม่ได้มีเงินในธนาคารเยอะ ขี้เกียจโดนภาษี แต่ผมมีซุกไว้เยอะ แน่จริงหรือเปล่าคุณพิชชี่ ซึ่งหลังจากที่มีการแฉแชทนี้นะคะ ในล่าสุดเนี่ยก็ทำให้มีคำถามเกิดขึ้นในโลกออนไลน์อย่างมากเลย ถึงเรื่องจำนวนเงินที่แอบซุกเอาไว้กับอีกคนหนึ่งที่เป็นบุคคลปริศนานะคะ ผู้กำกับโจ้เนี่ยบอกว่ามีนอมินีถือเงินให้อยู่ สองร้อยสามสิบ ล้าน รวมทั้งเรื่องการหลบหนีภาษีอีกด้วย เจอชาวเน็ตขุดชุดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทำให้หลายคนเนี่ยออกมาเรียกร้องให้เข้ามาตรวจสอบผู้กำกับโจ้อย่างละเอียดเรื่องการเงินอีกด้วยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ